สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดนะคะ หมอมมาที่นี่เลยค่ะ เรียกว่า Biddulph Grange Garden นะคะ <laughs> ทำไมทำหน้างง
เขาเปิดวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธปิดวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์สองวันค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น Postcode เอส ที แปด เจ็ด เอส ดี ต้องบอกว่าสวนของเขาเนี่ยใหญ่มาก คงจะต้องใช้เงินจ้างคนมาดูแลแล้วก็รักษาแพงเอาการอยู่เหมือนกันละค่ะ ทางเดินตรงบันได อุ้ยสวยมาก สวยยังกับแบบฉากหนังในพระราชวังเลยมีแบบบันไดให้ได้เดินสองข้างทางอะไรอย่างเงี้ย อืม สวยจริงๆค่ะ จะเป็นสวนที่ค่อนข้างไปในทางวิกตอเรียนนะคะ ก็คือ สมัยที่ราชินีวิกตอเรียขึ้นครองราชย์ในประเทศอังกฤษ มีการตกแต่งหลากหลายธีมแตกต่างกันไปนะ ที่เห็นชัดๆก็จะมีสวนแบบจีน อียิปต์ แล้วก็อีกเยอะแยะเต็มไปหมด